นี่ไงคิวกอสคิวกอสหรอคิวกอสหรอตีสามทีครับตีแล้วดันเข้ามาเอ้าเอ้าโฮลี่ซัมพี่แรงนะเอ้าตีกูตีเรียบร้อยเอ้าเสียเชิงเอาอะคิวกอสคิวกอสมันเนียนคิวกอสมันจะเนียนคิวกอสคิวกอสโอ้โหดันไม่ทันว่ะเสียป้อมเลยทุกคนกด ulti ตีช็อตนี้มันไม่มี ulti ช็อตนี้ไม่มี ulti กูไล่ตีกู skill สองไปตีตีติด slow ด้วยกู flick ตี ulti ตีตีนี่ไงเรานี่อ่าปลาไหลอยู่ปลาไหลอยู่ทุกคนปลาไหลอยู่ ตีเอาดิ ulti ด้วยอ้าวไม่กด ulti เพราะว่าไม่มียังไงล่ะ
ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็อยู่กันกับ wiro อีกแล้วนะครับมาลุยให้ถึงเม็ดส้มตอนนี้เจอกับปลาไหลไม่ได้เจอนานมากคิวกอสหนึ่งตีมาดูกันว่าเรากับคิวกอสใครจะชนะอย่าไปตีตอนมันมี skill หนึ่งนะฮะเราก็ตอดมันไปเอาดิเอาดิ <laughs> ยิงยิงปิ้วปิ้วครึ่งหลอดโดนไปก่อนครึ่งหลอดช็อตนี้แล้วเขาจะไปเอาคลิปเล็กป่ะวะเดี๋ยวรีบไปดูนะครับเดินมาดูหน่อยโอเคยังยังไม่ได้เอาคลิปเล็กเฮ้ยนั่นแน่ทุกคนว่าใครจะชนะครับเรากับปลาไหลตัวตีๆเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเขามี ulti มีเอ่อการซีซีเราอาจจะแพ้ก็ได้นะแต่ว่าก่อนเลเวลสี่เราว่าเราเรากินนะเอาไงดีทุกคนค่อยๆเล่นนะกันไม่ไม่ค่อยได้เจอเลยแบบไม่รู้ว่าถ้าเกิดบวกแบบวัดมั่วๆเราจะชนะไหมแบบเข้าไปตีโง่ๆเลยอ่ะมีใครแบบเคยเจอบ่อยๆลองบอกกันหน่อยนะฮะแล้วเพื่อนเราจะมาดักเราล่อให้เขามาครับโอ้โหเพื่อนเพื่อนรีบมาไหมเพื่อนโอ้ my god โอเคเพื่อนเราน่าจะไม่ได้เมื่อกี้เราต้องเราเห็นแล้วนะครับเพื่อนมาเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะก็รีบไปจะล่อให้มันมาตีเออไอหมอนี่รีบเกินนะฮะคือเมื่อกี้ปลาไหลมันต้องมาแย่งเราอยู่แล้วยังไงรอเลี้ยวยังครับยังไม่บวกนะเรายังไม่เผยตัวเอ่อเพื่อนเรามันจะไปแย่งเราเอาบูได้ป่ะอ้าวช็อตนี้โล่งแล้วช็อตนี้โล่งเอาเลยเพื่อนปลาไหลปลาไหลเชิญตามสบายบุฟเฟ่ไปปลาไหลบุฟเฟ่ไปเราเอาบูละตัดบูเลยครับช็อตนี้เรียบร้อยครับบูมาหนึ่งแล้วยังไงปลาไหลปลาไหลไปไม่ทันแล้วเพื่อน ดึงฮึบโอ้โหตรงนะแต่ว่าสั้นไป สั้นไปนิดนึง เสร็จเรียบร้อยครับ ได้บูมา ชิวๆกลับไปกันล่าง ปลาไหลมันเอ่อแพทหน้าเห็นว่าจะมี buff มาป่ะทุกคน มี buff ป่ะ ถ้าดูไม่ผิดนะ นี่ไงคิวกอคิวกอเหรอคิวกอเหรอตีสามทีครับติดแล้วดันเข้ามาเอ้าเอ้าโฮลี่ซัมพี่แรงนะเอ้าตีกูตีเรียบร้อยเอ้าเสียเชิง <laughs> อยากสู้โดนตอดแล้วไม่ยอมกลับเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ อันนี้คือเขาแบบเสียเชิงนะทุกคนโดนตีฟรีไปเยอะไงแล้วก็จะมาสู้ตอนหลังไม่ทันแล้ว ขอแบบยาก่อน ตัดยาหลังป้อม ไงตีครึ่งหลอดป่ะถึงครึ่งหลอดป่ะทุกคนปึ๊บปึ๊บ มีเกาะอยู่แล้วไงมีเกาะอยู่พี่ก็ตีถึงครึ่งหลอด อยากได้บูอีกว่าทุกคนบูมันอีกสิบห้าวิเกิด เอ่อยังไงดี แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปเราเสี่ยงตายมากนะฮะ มูลาดมีสโลแล้วก็คิวคอร์สไล่ตีแล้วถ้าเกิดเราเสีย passive ไปนี่คือไม่ได้ไม่ได้เกิดแน่นอนเพราะว่ามันเป็นตัวตีตีอ่ะ เอาละได้ dark มา เขาน่าจะเอาเนี่ยบูตีบูอยู่ด้วย ดักเลยครับคิวคอร์สมาไหม โอเคน่าจะไม่มาแล้ว คิวคอร์สไม่น่าเดินนะช็อตนี้เอ้ย มูละโอ้โหจังหวะจังหวะแบบว่า เรากำลังกดตีพุ่งมาเฉยเลยนะฮะยังดีที่ได้ค่า <laughs> โอ้โห เอาอะคิวกอสคิวกอสมันเนียนคิวกอสมันจะเนียนคิวกอสคิวกอสโอ้โหดันไม่ทันว่ะเสียป้อมเลยทุกคนกด ulti ตีช็อตนี้มันไม่มี ulti ช็อตนี้ไม่มี ulti กูไล่ตีกู skill สองไปตีตีติด slow ด้วยกู flick ตี ulti ตีตีนี่ไงเรานี่ไงไอ้ปลาไหลมาเอาป้อมพี่ <laughs> ไล่ยับเลยไม่มาเอาป้อมเราเฉยเลยกด ulti ไม่มี ulti แล้วเราชนะขาดนะฮะ ช็อตนี้จากที่ดูทรงละปลาไหลสู้เราไม่ได้หรอกถ้าไม่มี ulti อ่ะ แล้วรอเลี้ยวก็มากันนะเราเอาป้อมไม่ได้ ถ้าเกิดเรามี ulti เดี๋ยว cooldown มาเราเข้าเลยทุกคนรอเลี้ยวเนี่ย ไม่ไหวกับเราหรอก โอเครีบ เก็บ stack ครับรอเลี้ยวอยู่ไหมโอเครอเลี้ยวโผล่กลาง ดันครับ แล้วเดี๋ยวปลาไหลมันก็มากันทันปะเนี่ย เออเฮ้ยเลือดนิดเดียวแต่เลือดป้อมมันน้อยมาก ตีโอ้โหไม่ได้ว่ะคิดไม่เข้า รถถังไม่เข้านะครับ แล้วเอาบูอีกครับ มูลาดอยู่บนด้วย ช็อตนี้ สงสัยจะโดนตัดบูอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับผม โดนตัดบูอีกแล้ว ไอ้ปลาไหลนี่ดันเก่ง ดันเก่งไหนปลาไหล ไหนไหนอยู่ไหนจ๊ะ นี่ไงตีลมไปหนึ่งทีโดนนะน่าทุกคน ตีลม ปลาไหลแบบ สู้ wiro ไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้เพิ่งรู้ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่เคยเจอจังหวะที่แบบว่าเน้นๆเลยเนาะทุกคน แบบเน้นๆเขามีอันติกดสู้อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เมื่อกี้เขาก็กดอันติตีป้อมเรา เราก็เลยได้ค่า มีใครแบบอยากให้มันบัฟไหม รู้สึกว่า offlane มีหลายตัว เฮ้ย นี่ไงโผล่มาตี กูตีเล่น อ้าว กด ulti แล้วนะ กด ulti แล้วนะ กด ulti แล้วนะช็อตเนี้ย ulti แป๊บเดียวนะ กูตีมาดิ กูตี wave หน้าทุกคน wave หน้าเจอกัน เอาเราเลี้ยวมาด้วย เราดักเลย ดักพุ่มนี้ เผื่อมีคนมา อ้าว ปลาไหลอยู่ ปลาไหลอยู่ทุกคน ปลาไหลอยู่ ตีเอาดิ อันติด้วย อ้าว ไม่กดอันติ เพราะว่าไม่มียังไงล่ะ น่าจะติด cooldown อยู่ เอาป่ะเพื่อน ตีดิ ตีดิ นี่ไงดึงเชิง อ้าว มันกดล้าง นี่ไงยังตามอยู่ มันเอา Purify มาเหรอทุกคน ช็อตนี้ เมื่อกี้ทุบไปเหมือนกับมันไม่ตันเลยนะฮะ โอเค ห้าศูนย์แล้วครับ สกอร์ แก๊กบอกว่าโทษที ขอ buff อะไรเพื่อน เพื่อนอย่า ให้เราเถอะ อือ นี่ไง ให้เราเถอะ เราต้องใช้ เราห้าศูนย์แล้วเพื่อน อึ๊บ ได้ dark มาครับ ทางหนูนตัวโลมเขาเป็นกิลเดอร์ เป็นกิลเดอร์นะครับ อยู่ๆแบบเราตีคิวก็อดขาดเลยว่ะ เฮ้ย mage โอเค mage ยังไม่ตาย สลับไหมเพื่อน เพื่อนเหมือนกับไม่เดินมานะครับ โอ้โห มันรู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะทุกคน ขึ้นคีย์เลย ตอนนี้ตัดลงตัดเลือดอะไรไม่สน <laughs> มันตัวนิ่มเยอะอ่ะทุกคน มันตัวนิ่มเยอะมีมูลาดนะครับ กิลเดอร์ก็นิ่ม คิวกอสนี้ก็น่าจะแบบ ออกไม่ออกของแท้งแน่เลย ทุกคนว่า เออมันควร buff เยอะๆไหมไอคิวกอสเนี่ย กับอะไรรู้ป่ะ มาจา ทุกคนว่าไง มาจา มาจานี้แบบห่างหายไปเลย ไม่เจอนาน โอเค เราดันขวาครับ แบบนี้ตายกันเยอะ ตายกันเยอะมีโอกาสได้ป้อมนะ คลิปม่วงด้วย เพื่อน นั่นไม่มาด้วย มูลาด มูลาดไปเอามังกรเสร็จครับ หนึ่งบาแลกแลกมังกร สุดยอด ป้อมในอีกหนึ่ง แล้วก็บูครับ เพื่อนอย่านะ โอเค เป็นงานอยู่ เป็นงานอยู่พี่ขอ <laughs> จะได้ไม่ต้องกลับบ้านนะฮะ อยู่ทางขวาหมดเลยว่ะทุกคน เอาไงดี ดักเหรอ ดึงปะ ดึงปะ ตึ้ง โอ้โห เพื่อน ไม่ใช่ เราเนี่ยแหละ เรายังเก็บสแต็ก เรายังเก็บสแต็กแบบไม่ถึงไง คือมันเป็นการตีครั้งที่สองมันเลยไม่ติดตันนะครับ เสียดาย ถ้าเมื่อกี้เก็บสแต็กครบสามนะ เหมือนเพื่อนเราไปรับซ้ายกันแล้ว เราก็ขวาเลยครับ แล้วก็อยู่ขวาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ดันไว้ครับ สิบเจ็ดต่อสิบแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โห เราเลี้ยว เราเลี้ยวมัน อะไรกิลเดอร์ โอ้โห จะล้างแถบนิดเดียว ล้างแถบเอลสูนิดเดียว ดีนะเราเลี้ยวมันตายอยู่นะฮะ มา แก๊ก ดึงสักตัวไหม เหมือนเพื่อนจะขึ้นไปเล่นด้านบนกันนะครับ เรารอรับกลางดีกว่า เผื่อมีคนแบบแหลมๆมาฆ่าได้เลย เอาวะ กิลเดอร์โดน กิลเดอร์โดน ได้กลางป่ะทุกคน เนียน เนียนกลางเลยป่ะ เนียนกลาง เออ กูเนียนกลาง เนียนจริง กูเนียนจริง มาดิ มาดิ อะไรเอลสุ อะไรเอลสุ ตีด้วย กูตีด้วยไง อีกสองที อะไร อย่าพึ่ง ใจเย็นครับ อืม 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 โอ้ย แล้วเทลมันเอาบูไปแล้วอ่ะทุกคน โอ้โห อุตส่าห์ยืนคุมบู เทลมันเอาไปแล้ว เดี๋ยวด้านบน เลนเดียว ช็อตนี้ ยังไง ยังไม่ได้แบบเข้าไปชาร์จ ตึงๆให้ ให้ดูเลย เข้าไปชาร์จนะครับ กิลเดอร์ตันไม่ได้ ปึ๊บ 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 แต่ late game เรามีโอกาสโดนเหมือนกันนะทุกคน กิลเดอร์ใช่ไหม ฝั่งนู้นมีรอเลี้ยวอีก ลำได้ เอ่อ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง โอ้โห แรงจัด แครี่เรา ยิงตุ๊บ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 หายเลย <laughs> หรือรอเลี้ยวมันบางวะ ทุกคนเราต้องดันนะ เราไปดันดีกว่า ด้านบน ไปดันบนดีกว่า เหลือเลนเดียวนะครับ นั่นแน่ปลาไหล ไอ้ปลาไหลไฟฟ้า มาดิ อะไรมาดิ ปึ๊บ เฮ้ยเพื่อนเราบวกว่ะทุกคน เพื่อนเราบวก ตันไปดิ นี่ไง ตันอีก โอ้โห ไม่ทัน เฮ้ย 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 ข้าง มีคนข้าง มีคนข้าง แล้วกูดันมา แล้วง้างอันตีครับ แล้วก็อันตี โอ้โห มันล้าง มันล้างครับ ถอยก่อนดีกว่า ไม่อยากตายนะฮะ อ้าว แล้วเพื่อนเราได้ฆ่าหมดเลย เพื่อนเราได้ฆ่าหมดเลยครับ ทุกคน โคตรดี ช็อตนี้ แต่ไม่ดีตรงที่ carry เราตาย โดนลอเลี้ยว โอเค ไป เดี๋ยวรอเลี้ยวตัวเดียวเพื่อเรามังกรอยู่นะครับ เราจะได้ใกล้ได้ดับแดงแล้ว ได้บูป่ะทุกคน ไปเอาบูดีกว่า ตัดสัมปทานครับ ยึดสัมปทานบูของเรา ตอนนี้คือ damage ล้วนนะ ไม่มีครับ ตัดลงตัดเลือดอะไร ใช้ damage เข้าสู้ อ่า ดัน creep เหลือเล่นบนเล่นเดียวอ่ะ ต้องให้เพื่อนไปดันนะ ยังไงดี แต่คิวกอสอยู่บนว่ะทุกคน อืม เราขึ้นไปรับบนก่อนละกัน ดีสุดให้เพื่อนเอา dark สกอร์ตอนนี้ก็ ห้าศูนย์สาม นะครับ โอ้ carry เราฆ่าไป สิบเอ็ด เลย เกือบครึ่งหนึ่งของที่ฆ่าทั้งหมด carry เราก็รวยตายดิ แต่ตายเยอะอยู่ <laughs> เอาแล้วว่ะทุกคน จังหวะนี้ ซีเพมุดมา มุดมาตรงนี้แหละ มุดมาตรงนี้ มีคนอยู่หรือเปล่า คิวกอสว่ะทุกคน ไม่ค่อยอยากจะเข้าคิวกอสเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวมันมีคนมาเติมเราตายฟรี นะ รับก่อน รับ wave พอเพื่อนเราเปิด dark แล้ว เพื่อนเราเปิด dark วิ่งกลับไปเติมครับ ไปช่วยเพื่อปิดหลังได้นะทุกคน โอเค ได้ dark มา เฮ้ย เอลสุ แล้วข้างบนคิวกอส โจมตีคิวกอสไปก่อนครับ คิวกอส อย่าไป อย่าเพิ่งไปคิวกอส คิวกอส โอ้โห ไปเร็วว่ะ แล้ว creep นี่คือไปยังเนี่ย เฮ้ย เหมือน creep ยังไม่เดินมานะทุกคน <laughs> มันน่าจะมาตัด creep นะครับ creep ไม่เดินมา โอเค ตี ตี จะ Dark Slayer แล้วเพื่อน จะ Dark แล้ว ป้อมบน อยากได้ป้อมบนจังเลย โอ้โห carry ตาย แล้วเราเนียนป้อมบนได้ปะ ขอเนียนได้ปะ โอ้โห creep ไม่เข้าอีกทุกคน อะคืออะ ทันปะ ทันปะทุกคน ทันปะ เอาเลยละกัน ตี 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 ulti โอ้โห ไม่ทัน โอ้ ตายด้วย งานเข้า หนึ่งชีวิต กูมีอีกชีวิตหนึ่งมาดิ กูเยอะ กูเยอะ แล้วก็ใส่ โอ้โห เลือดน้อยไปนะครับ ช็อตนี้พลาดว่ะ น่าจะกลับ <laughs> น่าจะสไลด์กลับทุกคน เมื่อกี้นึกว่าจะตายอยู่แล้วก็เลยจะสวนมันเล่นๆ ที่ไหนได้นะครับ โดนป้อมยิงทีเดียวตาย พลาดพลาดพลาด โอ้ระดักขึ้น จากจะรีบจบกลายเป็นช้าเลยนะฮะช็อตนี้ ยังไงหยานดึงมา ตันตึบสวยมาก ยังไง อ้าวมูลาด มูลาด ปับ ตันไปอีกหนึ่งที หยาน หยานไม่รอดนะครับ โดนคิวกอส โอ้ย คิวกอสข้างว่ะ คิวกอสข้างว่ะทุกคน โอ้โห คิวกอสเก็บสอง รวย รวยแล้วมั้งเนี่ย แย่แล้ว แย่แล้วกลิ่นตุตุมา ท่านผู้ชมครับ คิวกอสเกิด คิวกอสรอเลี้ยว โอ้โห แต่ละตัว เมื่อกี้คือหยานมันโดน เอ่อ มูลาดสับหนักเหมือนกันว่ะทุกคน แรงเหมือนกัน โอเค carry เราขึ้นไปบนสักทีนะฮะ ในที่สุด carry เราก็ยอมขึ้นไปบน แล้วช็อตนี้ ปั๊บ ไม่โดน ไม่โดน อ้าว อะไรเพื่อน กูตันตี เหลือนิดเดียวว่ะทุกคน ตี โอ้ ไม่ทันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สองพันสอง มันตีกูทีเดียว สองพันสอง หายเลยครับท่านผู้ชม คิวกอส โอ้ ตายฟรี อีสปอร์ต นะ ช็อตนี้ ไม่ค่อยดี รอเลี้ยวมันไม่ตายนะครับ มีแข็ง carry ลงไล่แล้ว ลงไล่แล้ว มาเอาเลส ปึ๊บ อ้าว อ้าว โดนมูลาดสอยเรียบร้อยครับ มูลาดชุดเดียวหาย นี่ไง โดนอีกหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ยังไง ไป ไปกัน ทุกคนมีกลิ่นแล้วว่ะ กลิ่นตุตุแบบตุจัดอ่ะ กลิ่นบูดบูดนะครับ ช็อตนี้ โอ้ โดนกันทีสองทีหายกันหมดเลย โอ้โห เสียก๊อตนะครับ ช็อตนี้ ยังไงดี ตังก็ไม่พอเปลี่ยนเคียว รอคูลดาวน์แล้วกัน โทษโทษ ตอบแชทอยู่ โอ้โห ตอบ ตอบแชทอยู่ด้วย <laughs> ตอบแชทอยู่แล้วเมื่อกี้โดนได้ไงวะ โดนตันอยู่หรือเปล่า ขีบม่วงครับ รีบเคลียร์เลย ทุกคนว่าเราโดนปะ ทุกคนว่าเราจะโดนปะ โอ้เสี่ยงอยู่นะ โอ้โห ดันไม่ได้ คิวกอสมีอันตินะครับ หนึ่งหนึ่ง ลำบากอยู่ ต้องรอมันไม่ใช้อันติอ่ะ ดันเอาดิ ดันกูดันกลับป่ะ ไม่เอาดีกว่า ทุกคนไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่า กลับไปช่วยเพื่อนดีกว่า ยังไงก็น่าจะ โอ้โห โดนแรงจัด อาจจะยังรับอยู่นะครับ โอ้ย มาเร็ว มาเร็วเพื่อน นั่น ไอ้มูลาด ไอ้มูลาดมันแบบ เข้ามาตอดยาวแน่ เสียไปแล้วครับ หนึ่งทาง ยังไง อืมสวยมากเพื่อนอะไรรอเลี้ยวมาดิมาดิ อือหืออือหือหนึ่งชีวิตเพื่อนยังมียังมีต่อแล้วเปลี่ยนเคียว โอ้ยังมียังมีกูดันไอ้นี่ให้ ดันซ้ายให้ อะไรไอ้คลิปม่วงใจเย็นเพื่อน สิบแปดนาทีแล้วตานี้ แล้วคลิปม่วงเข้า ตึ๊บตึ๊บ อ้าวคิวกอสว่ะคิวกอสว่ะทุกคนกูดันออกครับอะไรใจเย็นฟิกออกมา เอาคิวกอสโอ้โหคิวกอสตายปะน่ะคิวกอสไม่ตายนะครับเสียดายว่ะ ติดเคียวไปแล้วช็อตนี้ก็คือ ทารอนอย่างเดียวแล้ว <laughs> โอ้ทารอนมาตีแล้วทุกคนตึ๊บตึ๊บตึ๊บตีคลิปม่วงนะครับได้ดูดเลือดหน่อย มันงั้นแบบแทงไม่ได้ยืนไม่ได้เลย ช็อตนี้ไปออได้ไหมทุกคน เดี๋ยวก็คงต้องเปลี่ยนเคียวนะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรแล้ว หมดเกลี้ยง ป้อมบนนะฮะจริงๆป้อมบนเทลไปยิงก็น่าจะได้แล้วนะทุกคน เทลเทลมาไหมเทล เทลเอาปะ โอ้โหมันมาว่ะมันกันว่ะไม่ได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย ดักกูดักมาดิ อะไรตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวเอาตัวนี้ก่อนเลยง้างกันติปั๊บอืมเอาก่อนมาเลยเอามันก่อนเลยทุกคน เพื่อนตามปะตามไปดิเอาดิอ้าวแข่งแบบนี้เพียบเลยครับ <laughs> แข่งผิดจังหวะหรือเปล่าช็อตนี้ แข่งเหมือนรอโอ้โหอย่าโดนซูมตาย เราว่าแล้ว เฮ้ยไหวเหรอทุกคน ไหวเหรอไปช่วย มันมีคิวกอสอยู่นะเพื่อน โอ้แล้วคิวกอสคิวกอสมีเกิดเพื่อนกูถอยเลย ดีกว่าไปตายนะครับให้เพื่อนไปเฮ้ยแล้วเพื่อนฆ่าได้ แล้วยังไงโดนซูไหมโดนซูไหม อืมยังนะครับ ยุ้ย จบได้เนี่ยทุกคนมันเหลือตัวเดียวนี่หว่า เมื่อกี้นึกว่ามันเหลือสองนะฮะเหลือตัวเดียวอ้าวเอ็นและเทลยังอยู่จบครับผมโอ้โหเกมนานอยู่แล้วเนี่ย เย้ตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะมาดูสกอร์กันหน่อยโอ้เกมนานเลย ตอนต้นเกมนี้คือตบปลาไหลยับนะฮะ พอ late game โดนปลาไหลดิ <laughs> โอ้อันดับไม่ดีนะครับเล่นไม่ค่อยได้บวก โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไว้เจอกันไปก่อนละบ๊ายบาย
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด